สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระ รายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่สังคมอาเซียนนะครับวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ คุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรามาโดยตลอดนะครับคงจะทราบว่ารายการเรานะครับทำเรื่องราวของการพัฒนาผู้นำนะครับของคณะแพทยศาสตร์มอ.ครับซึ่งวันนี้จะพาไปเป็นการศึกษานอกสถานที่นะครับไปทำกิจกรรม CSR กันกับชุมชนบรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ช่วงคิดเพื่อก้าว
โครงการพัฒนาผู้นำเพื่ออนาคตของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นโครงการที่พัฒนาผู้บริหารระดับกลางของคณะ ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นเลิศขององค์กรทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งประกอบด้วย 4 กิจกรรมที่สำคัญและเชื่อมโยงกันเพื่อให้ผู้เรียนได้นำไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับตนเองและองค์กรคือ 1. กิจกรรมการเรียนรู้ผู้นำแห่งทศวรรษใหม่ The Wise Leader in the Next Decade 2. กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพใจเรียกว่ารักใจรักกาย 3. การเรียนรู้ควบคู่ไปกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม 4. การเรียนรู้แบบ Self Study เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2557 ที่ผ่านมานั้นโครงการได้จัดการเสวนาให้ความรู้เรื่องคณะแพทย์มอ.กับการพัฒนาสังคมชุมชนในสายตาของประชาชน โดยได้รับเกียรติจากนายพงษาชูแนมหัวหน้าหน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะจังหวัดชุมพร และนายดือราแมดาราแมหรือเปาะจิปราชาวบ้านแห่งตำบลปาลุกาสาเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส มาแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องการสาธารณสุขในชุมชนกับผู้เข้าร่วมโครงการ และในวันที่ 15 สิงหาคม 2557 ผู้นำคณะแพทยศาสตร์มอ.ได้จัดกิจกรรม CSR ส่งเสริมความรู้ให้กับชุมชนและนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแต้วพิทยาสรรค์ซึ่งเน้นแนวทางของการจัดกิจกรรมเรื่องสุขภาวะอนามัยภายใต้แนวคิดที่ว่าป้องกันดีกว่ารักษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ตัวแทนอสม.ในเทศบาลตำบลเกาะแต้วและนักเรียนให้มีความตระหนักในเรื่องสุขภาวะของคนในชุมชน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายด้านสุขภาพระหว่างชุมชน โรงเรียน และคณะแพทยศาสตร์มอ.ต่อไป ที่หนึ่งครับ โดยแน่นอนครับวัตถุประสงค์หลักเลยนะครับของเราก็เพื่อจะสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆสู่สังคมของเรา
ค่ะนะคะแล้วก็กิจกรรมสำคัญในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะแล้วก็ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะคะจากทางอบจ.สงขลานะคะแล้วก็โรงเรียนเกาะแต้พิทยาศาสตร์แห่งนี้นะคะแล้วก็
ไปซื้ออะไร ไปซื้ออะไรนะ สระบือคืออะไร
อะไร
อ้าวดีว่า
น้องไม้
น้องไม้
นี่ปีหน้าจะเป็นสาวเนาะ
คือบทเพลงที่จะนำเสนอวันนี้นะครับเป็นแรงความสนุกสนาน
หันมาลูกหันไปหาผู้ใหญ่เลยเซ็นเซอร์มาทางนี้เลยค่ะ
พ่อแม่บางคนที่ไม่รู้เลยนะว่าอุบิเหตุมันเกิดขึ้นทุกวินาทีของชีวิตเลย มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเห็นภาพเลยตอนที่ผมเป็นหนุ่ม ผมก็พาลูกศิษย์ผมกลุ่มหนึ่งไปที่มช.
ในกิจกรรมวันนี้นะคะ หนูได้ความรู้และแนวคิดใหม่ๆ มากมาย และหนูก็จะนำไปปรับปรุงตัวเองให้ดีแล้วก็จะตั้งใจเรียนนำไปพัฒนาน้องๆรุ่นหลังๆค่ะ แล้วก็ขอขอบ พี่ๆคณะแพทย์มอทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หนูก็ได้ความรู้เรื่องความสามัคคี และจะได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ไปสอนเพื่อนๆให้ดี ก็ขอขอบคุณที่คณะแพทย์ทุกคนนะคะที่ ให้ความรู้แก่พวกหนูค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ผมได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษและสุขศึกษา และกิจกรรมต่างๆ ก็ขอขอบคุณคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ 5 คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น 5 เรื่องจาก 5 ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers 500
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ 5 คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น 5 เรื่องจาก 5 ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers 500
ช่วงเป็นแนวทาง
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับเช่นเคยอยู่กับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ วันนี้ครับรายการของเราพาคุณผู้ชมลงใต้กันอีกแล้วนะครับไปกันที่มอ.ครับอาจารย์ครับ
ความจริงเรื่องมอ.นี่นอกจากเราได้รับโอกาส
ครับ
พัฒนาทุนมนุษย์ของคณะแพทย์แล้ว
ครับ
เรายังได้ทำรายการนะที่มัน เป็นกรณีศึกษา
ครับอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เวลาเราจะพัฒนาผู้นำเนี่ย เราไม่ได้สอนหนังสือในห้องใช่ไหม ทีมงานของเราก็เลยอยากให้เขาได้ออกไป เขาเรียกพัฒนาชุมชน
ครับ
คือช่วงแรกที่ผมประทับใจ มากๆนะซึ่งคุณบิ๊กกับคุณเอแล้วก็ คุณโซเฟียด้วย
ครับมีโอกาสไปร่วมงานด้วยครับ
แต่ว่าที่มันดีก็คือว่า ช่วงแรกที่ให้วัยรุ่นเขา aware ใช่ไหม มีเรื่องอะไรนะมีเรื่องการกินอาหาร
ใช่ครับ
ความปลอดภัยใช่ไหมการควบคุมอารมณ์
ครับ
คือแต่ละคนเนี่ย เวลาเขาอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่คณะแพทย์เนี่ยเขาก็เจออยู่แล้วแต่พอเขามาอยู่กับเด็กเนี่ยมันตรงประเด็นนะอย่างผมยกตัวอย่างนะอันนี้เรื่องจริงนะครับ อย่างเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับอ๋อขี่ไปโรงเรียน
ชีวิตผมเนี่ย ผมเห็นวัยรุ่นเนี่ยเสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์นี่มากเลยมีครั้งหนึ่งนะครับ ตอนผมเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ใหม่ๆเราก็ไปเยี่ยมที่มช.
ครับ
แล้วคณะเศรษฐศาสตร์มช.ก็มาต้อนรับ
ครับ
แต่รู้ไหมวันนั้นเนี่ยมีเด็กมช.ตอนเช้ามืดเลยนะ
ครับอาจารย์
เสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์นะฮะเพราะนั้น วันนี้ เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราสามารถแนะนำเด็ก ให้เข้าใจเรื่องความปลอดภัย
ครับ
นะฮะ เรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะซึ่ง ผมก็เลยอยาก เรียนให้ทราบว่าการ ทำ CSR ของคณะแพทย์
ครับ
มันไม่ได้ทำเฉพาะในโครงการเราอะใช่ไหมฮะอย่างโรงเรียนที่เราไปเนี่ย
ครับวันนั้นไปโรงเรียนบ้านแต้ววิทยาครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราสามารถต่อเนื่องแล้วก็ระหว่างที่ต่อเนื่องเนี่ยผมก็ มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะทำให้ CSR เนี่ยมันเป็นการลงทุน
อืม
ที่มันคุ้มค่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความแล้วคุณบิ๊กเวลาอยู่บรรยากาศอย่างนั้นแล้วมีความยังไงมีความรู้สึก
ผมต้องบอกเรียนคุณผู้ชมเลยนะครับว่า มากกว่าที่ผมคาดหวังไว้มากเลยนะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ย
เหรอ
เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนระดับกลางๆคือเน้นกิจกรรมแต่ปรากฏว่าผมรู้สึกว่าเด็กเด็กที่มี
อ่า
EQ ดีมากครับอาจารย์ครับมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ทางคณะแพทย์ได้นำไปมอบให้นะครับแล้วก็มีการโต้ตอบกันที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับภาษาอังกฤษไม่น่าเชื่อครับดีกว่าที่คาดคิดไว้มากเลยครับอาจารย์ครับเพราะผมเชื่อว่า
อ่า อ่าอ่า ครับ ก็
น่าสนใจน่าพัฒนา
ไอการเรียนยุคนี้
ครับ
ผมรู้มานานแล้วที่บิ๊กพูดเนี่ยเพราะว่าเวลาเราวัดผลเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะวัดจากวิชาการใช่ไหมคนนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
วัดเกรดวัดคะแนนครับ ครับ
มีครั้งหนึ่งเนี่ย นานมาแล้วเนี่ยผมเริ่มโครงการแบบนี้ที่เทพศิรินทร์
ครับ ครับ
แล้วผมก็เอาเด็กเก่ง กับเด็กปานกลางเด็กทำกิจกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
มาอยู่บนเวทีเดียวกันนะ
อ๋อครับ
บิ๊กรู้ไหม
เป็นไงครับอาจารย์
พออยู่บนเวทีเดียวกันนะถามคำถามที่ไม่ใช่ฟิสิกส์หรือเคมีหรือภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ไหวพริบของเด็กที่มันเล่นกีฬาหรือไหวพริบของเด็กที่มันอยู่ในกิจกรรมเนี่ย
อืม ครับ ครับดีกว่า
มันบอกมันกลับดีกว่าเช่นยกตัวอย่างนะ
อืม ครับอืม
อนาคตประเทศไทยอีก20 ปีข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ยไอ้คนได้ที่ห้นึ่งเนี่ย
โอ ตอบไม่เป็นเลยครับ
มันงงเลยอ่ะ
<laughs> นอกตำราครับอาจารย์
ครูยังไม่ได้สอนอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยบิ๊กก็สังเกตดูไอ้การที่
<laughs> ครับ ครับ อืม
เราไปทำอย่างนี้เนี่ยแล้วเราไปดึงเอาความเป็นเลิศ
ครับ ครับ
นั่นก็คือการศึกษาการศึกษาคือออกมาแล้วทำงานอ่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ทำงานให้สำเร็จอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า งานอันนี้เป็นงานที่คือที่ประทับใจเพราะว่า ท่านคณาจารย์ท่านผู้บริหาร
ครับ ครับ
ก็เป็นผู้ที่มีความรู้เยอะ
ครับ
นะ แล้วก็บิ๊กลองคิดดูสิเขาเนี่ยเป็นคณะแพทย์นะ
ครับ
เขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้วอะแต่สิ่งที่เขามีมากกว่านั้นก็คือความรู้
ใช่ครับอาจารย์ อืม
เช่นหลายๆคนที่พูดตอนที่ผมอยู่ด้วยอะเรื่องความปลอดภัยเรื่องการกินอาหารเนี่ย
ครับ
เขาพูดแบบ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็รู้จริงนะครับเป็นผู้
ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ตรงประเด็น
<laughs> ครับ
แล้วก็มีประโยชน์มากเลยผมก็เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ย
ครับ
CSR ที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือ CSR ทางด้านความรู้ใช่ไหม
ครับโอ้ดีมากเลยครับอาจารย์ประทับใจจริงๆครับ
เอาความรู้เหล่านี้ไป มันก็คือทฤษฎี 2R ของผมอ่ะ
ครับ
คือมันตรงประเด็น
ครับ
นะก็เลยคิดว่าการทำ CSR ครั้งนี้เนี่ยคือ มันนอกจากได้ CSR มันได้ 3V ด้วยนะบิ๊กเพราะกระเด้งไปอยู่อบจ
ครับ ใช่ครับ
โรงเรียนนั้นน่ะเป็นโรงเรียนของอบจนะ
ใช่
แล้วขณะนี้เรากำลังคุยกับอบจเขาที่จะทำกิจกรรม
ครับต่อยอดไปได้อีกนะครับ
ต่อยอดทางด้านทีวีทางด้านพัฒนาคนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นไอการทำงานในเชิงกระเด้งเนี่ย
ครับก็
คือแต่ก่อนเราคิดว่าเรียนหนังสือเนี่ยมันอยู่ในห้อง
เอาไปใช้ในชีวิต ครับ
มีอะไรนะมีแผ่นใส
ครับ
มีชีต
ปิ้งกันไปมาครับ
บิ๊กก็เคยเห็น
<laughs> ถ่ายเอกสาร
เสร็จแล้วครู
ครับ
เด็กถามคำถามอะไรที่นอกก็ว่าอันนี้ไม่เห็นเกี่ยวกับฉันอะไรเงี้ย
ตอบไม่ได้
แล้วอาจจะโกรธที่ถามคำถามที่ใช่ไหมฉะนั้นยุคต่อไปเนี่ย
ครับ
การเรียนยุคใหม่เนี่ยมันทั้งในห้องแล้วก็นอกห้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า CSR ครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีผมยังคิดว่าแม้กระทั่งเรียนปริญญาเอก
ครับ ครับ
ของลูกศิษย์ผมอะนะฮะแทนที่จะจัด
ครับ
Public Seminar เท่านั้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะให้เขาไปทดสอบว่าเอาความรู้เนี่ยไป
ครับ
ให้ ชาวบ้านหรือนักเรียนได้รับทราบด้วยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์
ครับ ครับขออนุญาตย้อนเข้าไปในบรรยากาศห้องเรียนสักนิดนะครับก่อนที่จะออกไป CSR กันครับอาจารย์วันนั้นเนี่ยมีการเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาร่วมแลกเปลี่ยนด้วยซึ่งโอ้โหได้ความรู้กันเยอะมากเลยนะครับกับ คุณพงษาชูแนวเนี่ยนะครับอาจารย์ครับเป็นยังไงครับอาจารย์เอ๊ะมารวมกันได้ยังไง
คุณพงษาเนี่ยเป็น
ครับ
network ของเราเพราะเราทำรายการ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับ ท่องเที่ยวชุมชนอยู่พี่ก็คงทราบนะฮะแล้วผมได้พบเขา2
ครับ ครับ
ครั้ง
ครับ
เพราะเราทำปี1ปี2ปี1เขาก็มาปี2ก็มาแล้วก็
ครับ
ในอนาคตเนี่ยผมก็จะไปช่วย เขาคือเดี๋ยวนี้ปราชญ์ชาวบ้านกับอาจารย์หมายไลเนี่ย
ครับ
คือถ้าเขาไม่อยู่ในขบวนการเดียวกันเนี่ยต่างคนต่างอยู่ก็แย่
อยู่กันยากนะครับ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งท่านรู้สึกจะมาจากนราธิวาส
ครับผม
ชื่อเปาะจิใช่ไหม
เปาะจี้ครับหาปราชญ์ชาวบ้านครับ
คือขั้นเปาะจินี่ผมยังไม่รู้จักท่านนะแต่ว่าท่านพูดอะไรที่มันน่าสนใจมาก
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านพูดอยู่คำหนึ่งนะท่านบอกว่าอะไรที่รัฐบาลทำเนี่ย ท่านจะทำไม่ตรงข้ามกับรัฐบาล
<laughs> ท่านพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่า ของท่านเนี่ยคือทฤษฎี 2R ตัวจริงเลยคือหนึ่งท่านก็จะปะทะความจริง
ครับ ครับ
และอะไรที่มี Impact ต่อประชาชนน่ะท่านก็จะทำ
ครับ
รัฐบาลนี่หนึ่งไม่รู้ความจริง
ครับ
สองประเด็นที่จะใช้เนี่ยบิ๊กรู้ไหมบางทีไปเน้นว่าปีนี้มีงบประมาณหรือเปล่า
อ๋อครับ ไม่ได้เข้าถึงชาวบ้านความต้องการจริงๆนะครับอาจารย์
คือความคมความชัดในการกำหนดนโยบายเนี่ย
ครับ
มันกำหนดด้วยไอ้ การบริหารแบบ top down อ่ะ
จากส่วนกลางลงมานะครับ
ใช่ไหม แล้วก็คนที่เป็น top down เนี่ยบิ๊กก็รู้บางทีเขา เสนอมาท่านอาจจะออกความเห็น
ครับ
ก็อยากออกความเห็นแต่ปรากฏมันไม่เกี่ยวกับชาวบ้านเลย
ไม่ตรงความต้องการในพื้นที่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ งานของปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเป็นงานซึ่ง
ครับ
กระทบกับความเป็นอยู่ของประชาชน และทำยังไงเขาถึงจะภาษาวิชาการก็เรียก integrate
ครับ
ไปกับความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะซึ่งผมก็ เวลาผมทำงาน อันหนึ่งเนี่ยบิ๊กกะลูผมก็ได้กระเด้งไปหลายเรื่อง
ครับ
ที่ประทับใจพงษาก็อย่างหนึ่งเขา เวลาเขาคิดอะไรเนี่ย สมองเขาเคลียร์มากนะครับปราชญ์ชาวบ้านคือคนที่
เยี่ยมมากเลยครับอาจารย์
ไม่ได้เรียนหนังสือจากตำรา
ครับ
ใช่ไหม
เอาจากชีวิตจริงมา
ผมยังเคยนึกว่าคนที่เล่นดนตรีเก่ง
ครับ
อย่างจอห์นเลนนอน
ครับ
มันยิ่งกว่าปราชญ์ทางด้าน
ดนตรีครับ
นะ เพราะมันเล่นแล้วเพราะ
ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วไปมาเขาไปค้นพบนะ ว่าจอห์นเลนนอนเนี่ยที่มันเขียนอะไรเนี่ย
ด้วยตัวเอง
ตรงกับทฤษฎีทาง music เลย
ครับ
ก็คือเขาจบปริญญาเอกโดยไม่ต้องเรียนใช่ไหมฮะเพราะนั้นตอนหลังๆเนี่ยเขาถึงให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกับชาวบ้านใช่ไหมฮะซึ่งผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยท่านผู้ฟังคุณพ่อคุณแม่ ถ้ามีลูกเนี่ยก็ให้ลูกไปสัมผัสกับความจริง
ครับ
เยอะๆซึ่งอันนี้ก็คงยากเพราะว่า เพื่อนๆของ พ่อแม่ก็ส่งลูกไปเรียนพิเศษ
ครับ
แล้วก็มาดูคะแนนได้เท่าไหร่
เก่งกว่ากันคะแนนสูงกว่ากันนะครับ
แล้วก็วัดด้วยคะแนน
ครับ
พอเขาต้องเรียนว่ายน้ำก็ให้เขาเรียนว่ายน้ำพอบางคนเรียนกอล์ฟก็เรียนกอล์ฟ
ครับ
แต่ไม่เคยถามลูกว่าลูกชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่ ก็แปลว่าผมกับคุณบิ๊กและรายการของเราเนี่ย ก็คือต้องทำงานต่อ
ครับผม
ใช่ไหม
เราต้อง
เพื่อจะสร้าง
ต่อไปครับอาจารย์
สร้างความคิด
ครับ
ที่มันเป็นประโยชน์
ครับ
ส่วนเขาจะเชื่อเราหรือเปล่านั้นเนี่ย ก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยคณะแพทย์มอ.ทั้งคณะ
ครับ
ผมก็คิดว่าเขาก็เห็นคุณค่าในการแบ่งปันความรู้กัน
ครับผมโครงการนะครับพัฒนาผู้นำนะครับของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับยังมีเรื่องราวประเด็นน่าสนใจอีกเดี๋ยวต้องติดตามต่อในครั้งต่อๆไปนะครับช่วงนี้ขอบคุณครับกับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ ช่วงหน้าไปติดตามในช่วงต่อไปของรายการครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ 5 คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น 5 เรื่องจาก 5 ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers 500
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ 5 คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น 5 เรื่องจาก 5 ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers 500
เมื่อวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2557 มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ จัดการประชุมวิพากษ์รายงานโครงการศึกษาวิจัย แนวทางการกำกับดูแล กิจการกระจายเสียงบริการชุมชนในประเทศไทยให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำผลการวิจัยมาจัดทำเป็นแนวทางในการพัฒนากิจการวิทยุกระจายเสียงในปัจจุบัน ผ่านกระบวนการศึกษา สถานการณ์ปัจจุบัน และสภาพปัญหาของกิจการวิทยุกระจายเสียง มาตรฐานทางเทคนิคของเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียง และลักษณะทางเทคนิคที่เหมาะสมกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง กลไกการกำกับดูแลกรอบกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายสำหรับกิจการวิทยุกระจายเสียง โดยการศึกษาความต้องการของประชาชน ชุมชน และผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง และกรณีศึกษาจากต่างประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนายถากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการสำนักงานกสทช.เป็นประธานเปิดการประชุมและปาฐกถาพิเศษ คืนความสุขให้ประเทศไทยกับทิศทางวิทยุกระจายเสียงในอนาคต โดยมีผู้เข้าร่วมวิพากษ์โครงการในครั้งนี้จากหลายภาคส่วน เช่น ตัวแทนภาควิทยุ ตัวแทนภาคชุมชน ตัวแทนด้านวิชาการ และตัวแทนภาคธุรกิจ ผลที่ได้จากการวิพากษ์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการวิจัย และส่งผลต่อการพัฒนาระบบกิจการกระจายเสียงของไทยในอนาคตต่อไป
ในส่วนอีก 3,000 กว่าสถานีก็คงเป็นเรื่องที่จะดำเนินการในภายหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับว่า แผนในการที่เราจะสร้างความสุขร่วมกันเนี่ยนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยต้องเรียนท่านบอกว่า 10,000 กว่าสถานีหรือ 9,000 กว่าสถานีในอนาคตข้างหน้าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ที่จะไม่ให้คลื่นดังกล่าวเนี่ยมีการทับซ้อนกันนะครับ ตามกฎหมายของกสทช.เองเนี่ยนะครับ ก็คือกฎหมายในการกำกับดูแลด้านกระจายเสียงด้านโทรทัศน์นะครับ ก็ต้องเรียนบอกว่า สถานีวิทยุ 100% เนี่ยนะครับ สมมติว่ามีอยู่ 100% เนี่ยนะครับ กฎหมายกำหนดให้เป็น ของชุมชนไม่น้อยกว่า 20% 20% ที่จะต้องกำหนดไว้ อีก 80% เนี่ยนะครับก็จะเป็นวิทยุทางด้านธุรกิจ แล้วก็สาธารณะนะครับจาก 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบแนวทางต่างๆที่ทาง สำนักงานกสทช.จะเสนอต่อที่ประชุมของบอร์ดกสทช.ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือแนวทางที่เราจะ ทำความเข้าใจ กับสถานีวิทยุชุมชนทั้งหมดก่อนนะครับว่า ท่านคงจะมีสิทธิ์มีส่วนเนี่ยอย่างน้อยไม่น้อยกว่า 20% แต่ 20% อาจจะเป็น 30% ก็ได้แต่ 30% ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นกรอบแนวทางเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่า 20% แต่ส่วนอื่นก็คือถ้าที่ประชุมบอร์ดของกสทช.กำหนดมาว่า 30% ในอนาคตข้างหน้าแล้วเราจะมีการปรับเปลี่ยนหรือจะมีการดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะให้สถานีวิทยุต่อไปเนี่ยที่เป็นบริการชุมชนเองนะครับได้มีการเปิดที่ถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตปัจจุบันนี้ใบอนุญาตของเรามันเป็นใบทดลองประกอบกิจการอยู่แต่ต่อไปจะต้องเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการจริง นะครับไม่ใช่ใบทดลองไม่ใช่ใบทดลองแล้วนะครับจะต้องเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการจริงนะครับ
กาลาปากอส ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ 5 คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น 5 เรื่องจาก 5 ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers 500
เช่นเคยเราก็มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์มาฝากกันครับ ชุมชนหน่วยเล็กที่สุดของสังคมแต่เป็นรากฐานที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ เมื่อชุมชนเข้มแข็งสังคมก็เข้มแข็ง เป็นแนวคิดแนวทางการพัฒนาทุนมนุษย์ของอาจารย์จีระ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ